การวัดสัญญาณชีพ Vital Signs สัญญาณชีพ หรือ Vital Signs ได้แก่ อุณหภูมิกาย อัตราการเต้นของหัวใจหรือชีพจร อัตราการหายใจ และความดันโลหิต สัญญาณชีพเป็นสิ่งที่บ่งชี้ถึงสภาวะสุขภาพของผู้ป่วย การเปลี่ยนแปลงของสัญญาณชีพ สามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงของการทำงานในร่างกายได้ อุปกรณ์ในการวัดสัญญาณชีพ ได้แก่ สเตทโตสโคป หรือหูฟังทางการแพทย์ เครื่องวัดความดันโลหิต ปรอท กระดาษชำระ ชามรูปไต สำลีแอลกอฮอล์ และนาฬิกาแบบเข็ม วิธีการวัดสัญญาณชีพ 1. สร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้ป่วย พร้อมทั้งบอกวัตถุประสงค์ของการวัดสัญญาณชีพ 2. พับแขนเสื้อขึ้น 3. หยิบปรอทขึ้นมาสลัด โดยใช้ข้อมือ ยกปรอทที่ระดับสายตา สลัดให้ค่าต่ำกว่า 35 องศาเซลเซียส นำปรอทไว้ที่กึ่งกลางรักแร้ รอประมาณ 5 นาที 4. ระหว่างรอให้วัดชีพจร และนับการหายใจ จับชีพจรที่ตำแหน่งเรเดียลเพลส์ใช้เวลาประมาณ 1 นาที 5. หลังจากนั้นสังเกตการหายใจจากทรวงอก ใช้เวลาประมาณ 1 นาที 6. พับแขนเสื้อขึ้น 7. เตรียมเครื่องวัดความดันโลหิต 8. พันผ้า พันแขนเหนือข้อพับแขนประมาณ 2 นิ้ว ใช้เครื่องฟัง วางแป้นเครื่องฟังที่ตำแหน่งเบเคียลเพลส์ บีบลูกยางให้ค่าปรอทในเครื่องวัดสูงประมาณ 160 มิลลิเมตรปรอท ค่อยๆ ปล่อยลมเพื่ออ่านค่าความดันโลหิต 9. เมื่อเสร็จแล้วเก็บเครื่องวัดความดันโลหิตให้เรียบร้อย 10. ทำความสะอาดเครื่องฟังด้วยสำลีแอลกอฮอล์ แกะสำลีแอลกอฮอล์ทิ้งในขยะชามรูปไต 11. นำปรอทออก นำกระดาษชำระเช็ดปรอท โดยหมุนเป็นเกลียวบิดไปมาอ่านค่าปรอท 12. นำปรอทไปแช่น้ำยาฆ่าเชื้อและเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อย ค่าของอุณหภูมิกายที่ปกติสำหรับวัยผู้ใหญ่ คือ อุณหภูมิกาย 36.5 องศาเซลเซียส ถึง 37.4 องศาเซลเซียส อุณหภูมิกายที่เรียกว่าไข้ต่ำ คือ 37.5 ถึง 38.4 องศาเซลเซียส อุณหภูมิกายระดับไข้ปานกลาง ได้แก่ 38.5 ถึง 39.4 องศาเซลเซียส อุณหภูมิกายระดับไข้สูง ได้แก่ 39.5 ถึง 40.5 องศาเซลเซียส และระดับอุณหภูมิกายที่ไข้สูงมาก คือมากกว่า 40.5 องศาเซลเซียสขึ้นไป อัตราการเต้นของหัวใจหรือชีพจรที่ปกติในวัยผู้ใหญ่ คือ 60 ครั้ง ถึง 100 ครั้งต่อนาที และในวัยเด็ก 90 ครั้ง ถึง 130 ครั้งต่อนาที อัตราการหายใจที่เป็นปกติในวัยผู้ใหญ่ คือ 16-24 ครั้งต่อนาที และในวัยเด็ก คือ 20-40 ครั้งต่อนาที ระดับความดันโลหิตที่เป็นปกติ ความดันโลหิตตัวบน หรือ Systolic Blood Pressure อยู่ในระหว่าง 90 ถึง 140 มิลลิเมตรปรอท และความดันโลหิตตัวล่าง หรือ Diastolic Blood Pressure อยู่ในระหว่าง 60 ถึง 90 มิลลิเมตรปรอท